อีหยังก็สีแดงๆเลยไปอีกแล้ว เอา พ่อเปาได้ผมกะย่านเหยียบพ่อเปาคือกันผมระวังอยู่ ผมไม่เหยียบดอกพ่อเปาน่ะ
นั่งลง นั่งลง
เออเอานอนตักเอานอนตักเออเออเออขาหักซะแล้วโอ้
โอ้ยโดนแตกความเอานอนเมียงสิละบาด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ เอาเป็นยังมิ่ง <laughs> มิ่ง เป็นไรลูกหางชี้ทำไม ผมเห็นอีหยังดอกครับแดงๆแวบๆบางหัน อีหยังคือแดงๆแวบๆบางหันครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปแล้วไปแล้ว ดูพ่อเปานะคะ พ่อเปา คลุมผ้าสีแดงนะคะ จะมาหามิ่ง มิ่งก็แบบเหมือนรูอะค่ะ อีหยังแดงๆแวบๆครับ อีหยังแดงๆแวบๆแม่เมื่อกี้เห็นบ่แม่ เอาตะกร้าไปเก็บเลยแล้วเก็บไปให้แม่แล้ว เก็บเลยแล้ว เอาย่อนทิ้งและบัดนี้ ห้ามเหยียบเด้อห้ามเหยียบเด้อ อีหยังก็สีแดงๆเลยไปอีกแล้ว เอา พ่อเปาได้ดันมิ่ง พ่อเปาได้หนิพ่อเปาแค่ใส่สุดซื่อ
เป็นหยัง เอาเก็บ เอา เฮ้ย ค่อยแปลกบังเลย ฮะ ค่อยแปลกอยู่บ่
ๆบ่
มิ่งคือหยังเด้อ เอาเก็บ
ไปถอยถอย
เอา เบิ่งว่ะ อุ้ย บ่เก็บตะกร้าเรียนไปเลย เอา
วิ่งย่านสีแดงหรือเปล่า
บ่เอาโอ้ยลืมข่อยใส่ผ้าสีแดงข่อยเอาบังแดดเมื่อกี้
เตโอ
บัง้แดด
บังแดด
เอาไข่เอากิน
สั่งหน่อยย่างย่านสีแดง <coughs> ไปแล้วไปแล้วมิ่งไปแล้วไปไกลๆเลยเด้อนี่เด้อ พ่อเปานี่ ใส่สุดหยังมาดอก
มาเฉย มาแล้ว
<laughs> แบบนี้ละค่ะแบบนี้ละเอามันหยัง ถอยอีกแล้ว ถอยอีกแล้ว
ที่เกินบ่
เท่เกินใส่หมวกเท่เกิน
มาพี่
เอามาหาเลยเอามาหาพ่อเปาเลย
จบจบไม่อีกไหม เอา
ผมเขินวะเขินติมิ่งเขินพ่อเปาบ่ ไปแล้วไปแล้ว
ไปเด้อ
ตายไป เด้ เขียดตะปาด สิไปใส่น้อ สิไปใส่น้อสิไปใส่เอิ้นพ่ออ้วนอ่ะพ่ออ้วน มีแนวให้ผมกินบ่ครับนี่ อืออือ อือ อือ
ไปไป นอนก่อน
ให้ผมนอนน้ำแน่พ่อเปามึงพ่อเปาเขาไปนอนอูนะคะ ดูโอ้ยอยากเข้าไปน้ำเด้ ผมอยากเข้าไปเขาทางไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ย พ่อเปาก็นอนเปรสบายแท้วะ ผมบ่เข้าก็ได้ โอ้ จะอีหยังเนาะ
ตกใจบ่ เด้อเด้อไปเด้อ มาไป มามามา
เออ พ่ออ้วน พ่ออ้วนเอิ้นแล้วมิ่งพ่ออ้วนบ่ให้ไปได้มิ่ง มิ่งพ่ออ้วนบ่ให้ไปได้มิ่งสิไปไสลูก ไปไส
มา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 
ถอยถอยจากถอยจากเลยวะ
สิป้าเอาสาไปปูหนัง
เอาสาดไปปูนั่ง เอาสาดมาพ่อป๋าพ่อป๋าเอาสาดมาสิไปนั่งแล้วพ่อป๋า ไปแล้ว เอาสาดมาเอาสาดมาปูกับผมนี่เร็ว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  เอาออก
พี่พี่พี่
มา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 เร็ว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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  มาแล้วหนุ่มสั่งมาแล้ว
มันนั่งกินอัน มันเกี่ยวสบายใจเฉิมแล้วมิ่งแล้ว
มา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  มาเร็วมาเร็ว ทำทานอนมึงดิมิงมาบอกกันเลยสิ
นอนลงนอนลง นอนแล้วแล้วแล้ว ไปใส่เนาะ ระวังเด้อระวังเด้อ <laughs> ระวังเด้อขาหลังเด้อนั่งลงลูกนั่งลงแล้ว
นั่งลงนั่งลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมกะย่านเหยียบพ่อเปาคือกันผมระวังอยู่
นั่งลง นั่งลง
ผมไม่เหยียบดอกพ่อเปาน่ะ
นั่งลง
นั่งแล้วนั่งลง
นั่งลง
นั่งนั่ง
นั่งลง
หุ่นดูดูดู นั่งลงว่ะนั่งลงนั่งลงแล้วนั่งลง
นั่งลงดิ ว้ายต้องให้เอาลูกขึ้นนั่งขึ้นจังสิเอานั่งลง
อยากนั่งตักโอ้ยอยากนั่งตัก
นั่งลง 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 นั่งลงดิ
นั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว
นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงกัน นั่งลงดิ นั่งลง ถ้าเราแบบนั่งอยู่สิรอเอาปอกขาใส่สิบ่ถีบบ่เนาะ เหยียบขา เหยียบขา นั่งลง นั่งลงดิ นั่งลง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 กัน นั่งลง
บังพ่อเปามิดเลยมิง <laughs> บังพ่อเปามิดเลย
นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงดิ นั่งลง นั่งลงกัน นั่งลง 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 เอาบ่ไปเลยบัดนี้ เฮียอยู่นี่ละบาดนี้บอกให้นั่งกับว่านั่งละบาดนี้ บ่มีนมเม็ดวะ คุณ เอา
สิกี้ก็พ่อเปาแล้ว
นั่งลง
ข้อหักเด้อ ข้อหักเด้อพ่อเปาเด้อ
นั่งลง เบิ่ง โอ้ยบ่มีนมเม็ดสั่งมานั่งบ่ได้เลย ลงลุกเบิ่งสั่งเบิ่งเอานั่งลงนั่งลง นั่งลง
นั่งลงก่อนเร็ว
นั่งลง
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 ไม่ยอมนั่งเลยค่ะ
บ่ยอมเลยวะ
น้ำเม็ดน้ำเม็ดมิ่งน้ำเม็ดน้ำเม็ด
นั่งลงนมเม็ดนมเม็ดนมเม็ดนี่นี่นั่งลง
น้ำเม็ดน้ำเม็ด
นั่งลง
น้ำเม็ดน้ำเม็ดนั่งลงเลยเร็ว้
โอ ยบ่คือดอก สั่งบ่ได้เลยบ่มีนมเม็ด อยู่ทางไหนฮะ เอานั่งลง นั่งลง นั่ง
นั่งลงนั่งลงเร็ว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 
นั่งลง นั่งลง
นั่งลงเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วนั่งลงนั่งลง นั่งลงกัน นั่งลง นั่งลงดินั่งลง นั่งลงนั่งลง
เออ
นั่งลง นั่งลง
นอนนี่ได้ผมนอนแล้วผมให้แต่ง่วงนอนนี่ผมสินอนอีหลีดิ
นอนนอนนอน นอนลง นอนดิ
เออเออเอานอนตักเอานอนตักเออเออเออขาหักซะเนาะโอ้
เอา โอ้ยตัวแตกความเอามานอนเมียงสิละบาดนี่ นอนลงดิ
ออซอออซอโอ้
นอนลง นอนลง
ยออซอพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นอนลงนอนลง
อันน่ะ โอ้ยอยากนอนตักเอ้ยเนาะ
เย้
ถ้านอนก็เป็นตาหัก ถ้าแล่นก็เป็นตาหัก เอ้ย เป็นตาซังเนาะมิ่งเนาะ น่ารักน่าชัง
เบิ่งเอาไอ้นี่มันหมุนขาเขาอีกเอา
มึงขี้โผไหม
มันเกี่ยวเบิดตัวบ้านี้
<laughs> มันเกี่ยวหมดบ่พ่อ <laughs> แล้วผมสิลุกแล้วพ่อ
มาดิ
มันเกี่ยวหมดผมก็สิลุกดิ
หน่วยใหญ่กินได้บ่นี่มีแต่หน่วยใหญ่
ไปเอามีดมาปาด
เอามีดก่อน
นอนถ่ายอยู่นี่เด้อมิ่ง
นอนถ่ายนี่เด้อเดี๋ยวไปเอามีดก่อนเด้อเก็บป่ะ ไป
นอนถ่ายอยู่นี่
เอาเป่าถุงยามไว้ เป่าไว้ ไปไหนนะ
นอนถ่ายอยู่นี่เด้อ
นี่เด้อถุงยามก็อยู่นี่แล้ว
โอ้ย อย่ามาทับผมนอนนอนนอนอยู่นี่ล่ะลูก
เป่าไว้ แย่คนมาเอาไป
เออ
เป่าถุงยามไว้
เออ ลุกแล้ว
เป่าถุงยามไว้ แย่คนมาเอาไป
<laughs> เพิ่นน่ะย้อนถุงยามหนีแล้วเอาเป๋าสิไปสาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกได้บ่น้อลูกได้บ่น้อโอ้ย เอาถือไว้ถือไว้ล่ะพ่อเปาบ่อยเอาถุงยามไว้ฟ้าน <laughs> โยนเหรียญปานยัง โอ้ยมันจังไหนลูกยากบ่เฮ้ยจังไหน อามิง ลูกยากติ
นอนลง
พ่อเปามาแล้วเว้ยโอ้ยบอกให้นั่งถ่าย
นอนลง บอกให้เป่าถุงยามไว้โยนเหรียญอยู่บัดนี้นอนลง
โยนเหรียญเนาะ
นอนลง มานอนลงนอนลง
นั่งลงนั่งลงเร็ว
นอนลง นอนลง
เป็นหยังเนาะ โอ้ย นี่นอนทับขาปอปอหักเลยเด้
ตัวใหญ่แห้งว่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ